M ครับ อันนี้ L ครับ แกล้งผมแหละ แกล้งผมแหละ ความเร็วผมก็กลัวนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเตรียมตัวหรือ safety อะไรเยอะมากกว่าครับ
ชิ้นส่วนไหนแพงที่สุดครับตรงนี้
โอ้อันนี้ ขอไม่บอกได้ไหมพี่เดี๋ยวแฟนดูอยู่
แต่งรถกับมาให้ตาแดงอย่างเงี้ยไหน ยากกว่า
แสดงยากกว่า
สำหรับคันนี้อะครับเน้นจอดมากกว่าครับเพราะว่าอยากจอดให้มันหล่อๆครับ ก็เน้นจอดเน้นหล่อด้วย อันนี้รับงานครับ <laughs> ถามมาไม่ดูแล้วพี่
ผมคิดว่ารถผมแปลกครับ เรียกว่าทัวร์ซิ่งครับ เพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานของเราเนี่ย ผมก็เลยนำมาแปลงติดอุปกรณ์เพิ่มเติมอะครับ เกือบแล้ว เกือบไปกินหญ้าแล้ว
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ